วันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ค่ะลงเอาไว้ว่าอิทธิพลจ่อซบรวมไทยสร้างชาติค่ะมีข่าวกันออกมาคุณผู้ฟังคะเป็นรายงานนะคะจากพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะคะคุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้ตัดสินใจไปช่วยงานแล้วก็รับปากกับนายกรัฐมนตรีนะคะ ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคการเมืองรวมไทยสร้างชาติเนี่ย ว่า ถ้าหากสมัครเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีแนวโน้มนะคะทางตัวของ คุณอิทธิพลเนี่ยว่าจะไม่ลงสมัครสสเขตแต่ว่าจะอยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคแทนซึ่งก็มีรายงานว่าคุณอิทธิพลนั้นได้ลาออกจากพรรคพลังประชารัฐไปตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ นี่ก็ เป็นข่าวออกมาว่ามีการสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งสำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์และก็วันนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์สยามรัฐค่ะได้ลงคอลัมน์เอาไว้ในคอลัมน์ประเด็นลึกนะคะบอกว่าไผ่แยกก่อค่ะ รายงานข่าวที่ทำเอาสนามเมืองชลเพิ่มอุณหภูมิความร้อนแรงขึ้นมาระลอกใหม่เมื่อมีข่าวออกมานะคะว่าคุณอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมน้องชายของคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงในฐานะบ้านใหญ่เมืองชลที่เลือกเดินแยกออกมาจากพรรคพลังประชารัฐแล้วไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปหมาดๆแต่กลับกลายเป็นว่าอิทธิพลเนี่ยนะคะผู้เป็นน้องชายของบ้านใหญ่เมืองชลเนี่ยเลือกที่จะไม่เดินตามพี่ชายด้วยการไปสวมเสื้อพรรคเพื่อไทยแต่ว่าเลือกที่จะอยู่กับนายกรัฐมนตรีก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติแทน เท่ากับว่าตระกูลคุณปลื้มเนี่ยนะคะกำลังกลายเป็นไผ่แยกกอค่ะพี่ชายกับน้องชายเนี่ยตัดสินใจเลือกอยู่กันคนละพรรคแล้วก็ยืนกันอยู่ขั้วตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเมื่อวันที่คุณสนธยาแกนนำบ้านใหญ่เมืองชลเนี่ยยกคณะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับของคุณหมอชลน่านในวันนั้นมีคำถามจากสื่อนะคะที่ถามคุณสนธยาและคุณสนธยาก็ตอบเองบอกว่าแล้วอิทธิพลจะตัดสินใจตามมาที่พรรคเพื่อไทยหรือไม่เนี่ยนะคะคุณสนธยาก็ตอบว่ามติของพี่น้องทุกคนเนี่ยเรามาพรรคเพื่อไทยคุณอิทธิพลจะต้องปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีให้ครบวาระซะก่อนต่างคนต่างทำหน้าที่วางตัวเป็น เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะก็แบ่งกันไปแต่ว่าจะมีปัญหาในครม.ไหมเนี่ยคุณอิทธิพลยังคงลงพื้นที่กับนายกส่วนการเมืองพี่ๆนั้นจัดการเองก็เหมือนกับว่าให้ทำหน้าที่รัฐมนตรีให้เสร็จก่อนแล้วก็จะย้ายตามไปที่พรรคเพื่อไทยแต่ปรากฏว่า เกิดอะไรกันขึ้นตกลงเนี่ยมีรายงานออกมาว่าคุณอิทธิพลนะคะจะแยกทางกับคุณสนธยาคุณปลื้มค่ะไปอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ คือแน่นอนว่าถ้าหากว่าถอดรหัสจากคำพูดของคุณสนธยาเนี่ยในวันนั้นจะพบว่ามันมีข้อเท็จจริงที่ว่าต่างคนต่างทำหน้าที่และอิทธิพลยังคงลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีต่อไปส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยจะเป็นเรื่องของพี่ๆน่าจะเป็นคำตอบที่กำลังชี้ให้เห็นว่าบ้านใหญ่เมืองชลนั้นเกิดทางแยกแต่อาจไม่ได้แตกกัน เพราะมีรายงานว่าคุณอิทธิพลนั้นไม่ประสงค์ที่จะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยตามคุณสนธยาผู้เป็นพี่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยยังต้องการสวมหมวกรัฐมนตรีเพื่อทำงานกับพลเอกประยุทธ์ต่อไปค่ะจนรัฐบาลหมดวาระ ส่วนจะตัดสินใจลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า อันนี้สายข่าวระบุว่ายังเร็วไปเนื่องจากว่าคุณอิทธิพลนั้นอาจจะมีทางเลือกอื่น ว่าจะเล่นการเมืองหรือว่าเว้นวรรคพักเบรกกันไปก่อนนี่ในมุมของคอลัมน์ประเด็นลึกเนี่ยนะคะแต่ว่าในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นั้นลงเอาไว้ว่าคุณอิทธิพลนั้นจะใช้วิธีลงสสบัญชีรายชื่อนะคะกับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ